Do that one dance, baby. That one dance.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะมาถามตอบเกี่ยวกับตัวกลางของแสงที่เราเรียนผ่านกันมาเมื่อครั้งที่แล้วทบทวนก่อนตัวกลางของแสงก็จะมีทั้งหมด 3 ตัว ก็คือตัวกลางที่ 1 เรียกตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางที่ 2 คือตัวกลางแบบโปร่งแสง และตัวสุดท้ายคือตัวกลางแบบทึบแสงทั้ง 3 ตัวนี้มีความแตกต่างกันจำง่ายๆคือ ตัวกลางโปร่งใสคือเดี๋ยวเราบอกนิยามก่อน ตัวกลางโปร่งใสคือการที่เราสามารถมองเห็นวัตถุผ่านตัวกลางทั้งหมดผ่านตัวกลางแบบทั้งหมดเลย ส่วนตัวกลางโปร่งแสงคือเราสามารถมองเห็นวัตถุได้แค่บางส่วนหรือไม่ชัดเจน และสุดท้ายวัตถุทึบแสง เราไม่สามารถมองเห็นวัตถุหลังตัวกลางได้เลยอ่ะมาดูกัน ตัวกลางทึบแสงคืออะไรตัวกลางทึบแสงเมื่อกี้เราบอกคร่าวๆนะตัวกลางทึบแสงคือตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย จนทำให้เราไม่สามารถที่จะเป็นไงเอ่ยมองเห็นด้านหลังของอะไรของวัตถุได้เลย ตัวอย่างเช่นทุกคนมองมาที่คุณครู ตัวอย่างเช่น สมุดเล่มนี้สมุดเล่มนี้คิดว่าเป็นตัวกลางแบบไหนเห็นไหมเอ่ยตอนที่ครูยังไม่ได้เอาสมุดมาบังที่หน้าครูเนาะเราก็จะมองเห็นครูแบบชัดเจน พอครูเอาสมุดมาบังข้างหน้าครูหนูมองเห็นหน้าครูไหมเอ่ยเห็นไหมตอนนี้มองไม่เห็นครูเลย แปลว่าสมุดนี้จะเป็นตัวกลางแบบทึบแสงทึบแสงนั่นเองนี่คือนิยามความหมายของวัตถุทึบแสงคือเราไม่สามารถมองเห็นด้านหลังของวัตถุได้เลย หรือแสงไม่ยอมเลยไม่ยอมเห็นได้ต่อมาอันที่สองมาดูตัวที่สองกัน โปร่งแสงโปร่งแสงคืออะไร โปร่งแสงก็คือ ตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้แค่บางส่วนบางส่วน อย่างเมื่อกี้เราเรียกทึบแสงคือมองไม่เห็นหน้าครูเลย แสงไม่ยอมให้ผ่านเลย มองไม่เห็นเลย แต่พอมาเป็นตัวกลางแบบอะไรเอ่ยโปร่งแสงโปร่งแสงครูมีพลาสติกใส ตอนนี้หนูเห็นหน้าครูชัดเจนคราวนี้ครูเอาพลาสติกใสมาบังที่หน้าแต่อันนี้มันอาจจะมีแสงนิดนึง ตอนนี้หนูมองเห็นหน้าครูเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมก็ยังคงมองเห็นครูเป็นไงเอ่ยชัดไหม ยังชัดอยู่เฮ้ยไม่ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้าโปร่งแสงจะ ยอมให้แสงมองเห็นได้เล็กน้อยแต่เมื่อกี้โป่งถุงพลาสติกเนี่ยเป็นไง ชัดเจนเลยคราวนี้ถ้าโปร่งแสงบอกว่ายอมให้เล็กน้อย ระหว่าง ตัวนี้กับตัวนี้ ครูเอามาบังหน้า อะไรที่มองเห็นแค่นิดหน่อย หรือเห็นเล็กน้อย แน่นอนก็จะเป็นฝาขวดดังนั้นแสง เป็นไงเอ่ยยอมให้ผ่านแค่บางส่วนทำให้มองเห็นวัตถุด้านหลังหรือของที่อยู่ด้านหลังแค่ เล็กน้อยหรือมองไม่ชัดเจน ตัวต่อมา ตัวกลางโปร่งใส คือ ตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดก็คือ ถุง พลาสติกใบนี้นี่เองถุงพลาสติกใบนี้นี่เอง ต่อมา ถ้ากระจกเงาล่ะกระจกเงาถือว่าเป็นตัวกลางแบบใด ให้ลองสังเกตที่ตัวกระจกก่อนมองเห็นด้านหลังไหม ถ้ามองไม่เห็นด้านหลังของวัตถุดังนั้นมันก็จะเป็นวัตถุแบบทึบแสง ต่างจากถุงพลาสติกใสเมื่อกี้เลย ขวดแก้วสีชา ขวดแก้วสีชา เป็นไงมองเห็นชัดไหม มองเห็นด้านหลังทะลุมองไปชัดเจนไหมไม่ชัดเจนดังนั้นขวดแก้วสีชาจึงเป็นวัตถุแบบโปร่งแสงวัตถุโปร่งแสงเนี่ยขวดแก้วพวกนี้หรือถุงสีเป็นสีชาชามักจะเอาไว้เก็บ ของเก็บยาที่มีความไวต่อแสงไม่ให้มันโดนแสงไม่ให้ยามันเสื่อมคุณภาพ หมอก เป็นตัวกลางชนิดใดแบบใด หมอกก็คือเป็นไงเรามองไปมองเห็นเสาไฟฟ้าไหม อันแรกๆก็ยังพอมองเห็นพอขยับไปเรื่อยๆเริ่มมองเห็นไม่ชัดเจนแล้วถ้ามองเห็นแต่ไม่ชัดเจนเรียกว่าโปร่งแสง แผ่นไม้ ไหมมองไม่เห็นด้านหลังสีขาวๆเลยด้านข้างเรามองเห็นสีขาวเฮ้ยด้านหลังนี้ด้านหลังแผ่นไม้เราไม่รู้ว่ามีอะไรดังนั้นจะเป็นตัวกลางแบบ ทึบแสง แก้วใส ขวดแก้วใสเป็นตัวกลางแบบโปร่งใสเพราะว่าสามารถมองเห็นด้านหลังได้ไม่มีพื้นหลังสีขาว ไม้บรรทัดเหล็กไม้บรรทัดเหล็กลองนึกดูสิไม้บรรทัดเหล็กจะเป็นตัวกลางแบบ ทึบแสงเพราะว่าเวลาเรามองดูด้านหลังของไม้บรรทัดเหล็กเราจะมองไม่เห็นอะไรแต่ถ้าเป็นไม้บรรทัดพลาสติกใส ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวกลางแบบ โปร่งใส ประตูบ้านประตูบ้านเป็นประตูเป็นไม้แล้ว ประตูบ้านก็จะเป็นตัวกลางแบบ ทึบแสง ทึบแสง ให้ดูที่ผ้าม่านม่านกันแสงให้ดูสีขาวนะคะ ม่านกันแสงเป็นไงเอ่ยเห็นภายนอกเล็กน้อยเลือนลางไม่ชัดเจนจึงเป็นตัวกลางแบบโปร่งแสงนั่นเอง ต่อมาอ้าวชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำใครไปว่ายน้ำเนี่ยซื้อชุดว่ายน้ำมา เรามองพอใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเรามองเห็น ผิวหนังของเราไหม เห็นท่านอะไรเราไหมว่าเอ้ยเรามี อะไรเอ่ยเรามีสีผิวแบบไหน มีรอยมีขีดอะไรที่ร่างกายไหมมองไม่เห็นดังนั้นชุดว่ายน้ำพวกนี้ถือว่าเป็นตัวกลางแบบ อะไรเอ่ย ทึบแสง ต่อมาถุงดำ ถุงดำเห็นชัดเจนเลยเราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในถุงเลยอันนี้ชัดมาก อะไรอยู่ในถุงก็ไม่รู้เป็นขยะหรือเปล่าหรือเป็นเสื้อผ้าหรือเป็น อะไรเอ่ยเป็นขวดเป็นแก้วหรือเป็นกระดาษเราไม่สามารถรู้ว่าด้านในได้เลยมองไม่เห็น ดังนั้นจึงเป็นตัวกลางแบบทึบแสง ถ้าต้องการให้แสงผ่านเข้ามาในห้องครัวทำครัวมาใหม่ต้องการให้แสงเข้ามาในห้องครัวแต่ต้องการให้แสงผ่านแค่เล็กน้อย ต้องใช้วัสดุที่เป็นตัวกลางแบบไหน เห็นไหมเราเจอคำว่าแสงผ่านเข้ามาเพียงเล็กน้อย ดังนั้นเล็กน้อยก็คือโปร่งแสง แต่ถ้าบอกว่าถ้าต้องการให้แสงผ่านเข้ามาในห้องครัวเต็มที่มองเห็นแสงชัดๆเลยต้องใช้เป็นวัตถุโปร่งใสแต่ถ้าเล็กน้อยเป็นโปร่งแสงนะคะ กระดาษไข ตัวนี้เราเรียกกระดาษไข กระดาษไขก็จะถือว่าเป็นวัตถุแบบโปร่งแสงเพราะว่ามองด้านหลังไม่ค่อยชัด ภาพนี้ แทนด้วยตัวกลางอะไรตัวนี้เลยดำๆนี่แหละ แทนด้วยเป็นไงแสงวิ่งมาลูกศรเป็นแสงเนาะแสงวิ่งมาชนตุ๊บ ไม่ทะลุผ่าน เมื่อไม่ทะลุผ่านก็จะเป็นตัวกลางแบบ ทึบแสง ทึบแสงแล้วภาพนี้ล่ะ เงี้ยตัวกลางเหมือนกันดูใสๆเลยแสงวิ่งมาทะลุชุกเลยตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวกลางแบบโปร่งใส ต่อมาตัวกลางเหมือนกันเอ้ยเป็นเงาเงาแล้วอันนี้ตัวกลางลักษณะตัวกลางเปลี่ยนไปเป็นเงาเงา วิ่งมาชนเอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาสเปะสปะเลยแสงวิ่งไปสเปะสปะตัวกลางชนิดนี้เรียกว่าตัวกลางแบบโปร่งแสง คราวนี้ จากที่เรารู้มาแล้วตัวกลางจะมีทั้งหมด เป็นไง3ประเภทก็คือตัวกลางโปร่งแสงตัวกลางโปร่งใสและตัวกลางทึบแสง ใกล้จะจบแล้ว แก้วน้ำสีเขียว ใบนี้เป็นตัวกลางชนิด โปร่งแสง เมื่อกี้ เป็นไงเอ่ยเห็นภาพแล้ว นักเรียนบางคนบอกเฮ้ยมันคืออะไรครูบางคนก็จะบอกครูไปว่า บ้านต้นไม้ ซุ้มต้นไม้บ้างบ้านต้นไม้บ้าง โรงเพาะชำจะเป็นโรงเพาะชำเล็กๆแต่มีเป็นไงม่านสีเขียวๆวางไว้ ตัวม่านนี้เราเรียกว่าเป็นตัวกลางแบบ โปร่งแสงเพราะเราไม่ต้องการให้แสงเข้ามาแบบเต็มที่เพื่อให้ต้นไม้มันเจริญเติบโต เป็นเรือนเพาะชำขนาดเล็กๆ ต่อมาแว่นตาเห็นไหมเลนแว่นตา ใส่มาปุ๊บเป็นไงเอ่ยตัวกลางเขาก็จะเป็นตัวกลางแบบโปร่งใส ถ้าไม่มีตัวกลางแสงจะเคลื่อนที่ผ่านได้หรือไม่ แน่นอนแสงไม่มีตัวกลางแสงก็ยังคงเคลื่อนที่ผ่านได้เพราะว่าแสงไม่จำเป็นต้องอาศัยตัวกลางนั่นเอง ตัวนี้เรียกกระจกฝ้า หรือกระจกขุ่น กระจกขุ่นจากกระจกฝ้าเป็นไงเรามองแล้วมองผ่านไปด้านหลังเฮ้ยเห็นไหมไม่รู้ไอ้ส้มๆตรงนี้คืออะไรมองเห็นไม่ชัดเจนเราจึงเรียกเขาว่าตัวกลางแบบโปร่งแสง เอาล่ะวันนี้ ตัวอย่างของตัวกลางแบบโปร่งแสงก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ คลิปหน้า คลิปหน้านะคะเท่านี้วันนี้สวัสดีค่ะ